แห่เป็นห่วงดาราดังอยู่ ICU ติดเชื้อในกระแสเลือดความดันตก สู้ชีวิตเดินหน้าทำงานต่อไปสำหรับ แอนนาวรินทร์เราจะเห็นว่าที่ผ่านมาเธอเจอมรสุมชีวิตอย่างหนัก ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับส่งกำลังใจให้ล้นหลาม ล่าสุดหลายคนต่างเป็นห่วง เมื่อเธออัปเดตชีวิตตัวเองล่าสุด แอดมิดที่โรงพยาบาล ซึ่งช่วงเย็นของวานนี้ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกหก เผยภาพตัวเองนอนแอดมิดที่โรงพยาบาล พร้อมข้อความบอกว่า อยู่ใน ICU ก่อนนะคะ หมอกลัวช็อกเมื่อคืนไข้สูง สี่สิบ หนาวสั่นความดันต่ำ ตัวร้อนหนาวสั่น ต่อมาโพสต์บอกว่า สรุปติดเชื้อในกระแสเลือด นอน ICU ไปก่อนดีขึ้นหมอถึงจะย้ายกลัวช็อก และโพสต์บอกว่า ความดันตกอีกแล้วตัวเย็นไปหมด ท่ามกลางชาวเน็ตแห่ให้กำลังใจจำนวนมาก